โอ้ โอ้ โอละเนอ น้องพร พรจ้าพร คืนนี้ไม่นอน บ้านพรจะได้ไหม พี่คนบ้านไกลไม่กล้าอาศัย กลัวถูกอุ้มไปตอน พรให้เวลาไม่มาก แค่ 2-3 ชั่วโมง โอ้แม่โฉมยง ใจดำจริงๆ น้องพร พ่อรู้เรื่องหรือเปล่า พรชอบของขาวนะเอ่ย หรือไม่รู้เรื่องเลย พี่กลัวไปนอนเฝ้ายมพบาล